สวัสดีครับ สวัสดี FC นะผม สวัสดีแฟนคลับนะผมทั้งที่อยู่ในประเทศ แล้วก็อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ ที่สำคัญเลย รวมถึง FC ที่อยู่นอกโลกนะครับผม วันนี้มา test เหยื่ออีกแล้วนะครับ แล้วมาในวันที่น้ำแบบที่คนอื่นเขาไม่ลงกันอ่ะ <laughs> เขาไม่ค่อยลงกัน จริงก็มีน้าๆที่ลงแหละครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยลงกันเขาว่าน้ำมันเสียน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็มาเถอะนะที่ออกมาลุยมาสนุกนะ วันนี้ถือโอกาสมารีวิวคันนะทุกคน ก็เป็นของอิกะเหมือนเดิมนะครับผม มันเบาผมเห็นว่ามันสวยแล้วมันเบา เดี๋ยวลองเอามาใช้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันครับไป ทุกคน คันที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นของ ไอกะนะครับผมยูเลกาทุกคนนะครับ เป็นคันยูเลกาของอิกะนะครับ นี่ภาษาอังกฤษสีส้มสวยมาก รู้สึกเขาจะมีสัก3หรือ4สีเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ คุณสมบัติก็ทั่วไปเลยนะครับ คันที่ผมเอามาก็คือเป็นเวท L นะครับเป็นคันสำหรับตกหมึกนะครับ มันจะอ่อนมันจะเบานะทุกคน เหยื่อที่ใช้ก็ 2.0 ถึง 3.5 นะครับเนี่ยเขาจะมีบอกรายละเอียดบอกให้หมดเลย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ความยาวก็ 8.6 มาตรฐานนะครับ ตกหมึกชายฝั่ง ใช้ 8.6 นะครับผม แล้วก็รอกก็เป็นใช้ตัวเดิมครับ ถอดมาจากคันเก่าผมนะครับผม ก็เป็นเทล่าเบอร์ 2005 นะครับผม ตัวเนี้ยงัดมาเยอะมากนะ งัดหมึกใหญ่หมึกอะไรมาเยอะมากนะ เสียงโคตรมันนะเวลางัดหมึกนะครับเนี่ยครับดูดิ โคตรมันนะครับ เสียงจี๊ดดีมากมาพร้อมแขนคู่เลย ราคาโคตรถูกทุกคน เดี๋ยวเราประกอบแล้วเราตีเลย เพราะผมมัดมาจากบ้านแล้ว รู้สึกว่าน้ำหนักเบามากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปลองดูผลงานกันวันนี้นะครับ จะมีไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับเหยื่อของอีกะนะครับผม ขนาด 2.2 แต่ผมยังไม่ได้ออกมาใส่นะ อยู่ในกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันนี้ ทุกคนอย่างที่บอกนะครับ อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะครับผม เดี๋ยวนี้เราเล่นเป็น ยี่ห้อเดิมเลยนะอีกะ 2.2 นะครับผม นี่เลย โอเค เดี๋ยวพันหัวหน่อยทุกคน เรื่องจากกระแสน้ำตรงนี้มันลึกนะครับ เดี๋ยวให้มันอยากให้โยจมเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอนะครับผม เพราะน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วันนี้นะครับ ทุกคน คันของไอกะนะครับผม คันไอกะ ยูเลกานะทุกคน ยูเลกาผมวันนี้ผมใช้สีส้มนะครับผม เป็นด้ามแบบนี้เลย ยาว 8.6 นะครับผม เบามากทุกคน นะ เบาเลยอะ ที่สำคัญคุณสมบัติเขาบอกว่าสามารถใช้ตีปลาได้ด้วยนะ ตีปลาตีหมึกในคันเดียวกันเลยทุกคน คือซื้อคันนี้คุ้มเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อคันตีปลาเพิ่มนะครับ อ่ะ ไป อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองลุ้นหมึกกันวันนี้ครับ จะทำผลงานได้ไหมนะครับ วันนี้กับชุดผลิตภัณฑ์ของ Work Tackle นะครับ โยอิกะนะครับ 2.2 สีฟ้า โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ หลุดโอ้โหเอาเรื่องเลยตัวนี้ เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยตัวนี้ เอาเรื่องเลย มา ยูเรก้าคันยูเรก้านะครับเอาเรื่องแล้วงัดหมึกมาแล้วทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ตัวเนี้ย ตัวเมื่อกี้ดึงไปเลยอะ ตัวนี้ไม่ใช่นะทุกคนนะ ตัวนั้นจะใหญ่กว่านี้นะครับตัวนี้เป็นตัวซ้ำเนี่ย ตัวนี้ตัวซ้ำเดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่ก่อน เมื่อกี้ดึงไปแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยอะ โอ้โห เอาดำเลยไอ้กะสีฟ้าผม นะตัวนี้ 2.2 เอาเรื่องเลย เมื่อกี้ตัวใหญ่ดึงไปเลยเมื่อกี้เนี้ยอันนี้ตัวตามทุกคน นะ อันนี้หมึกตามนะเมื่อกี้หมึกใหญ่ดึง นะเขาดูจะเอาอีกไหม เขาดูจะจับอีกไหมโอ้โหหลุดแล้วเมื่อกี้เนี่ยดึงแล้วหลุดอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวต้องเอา เอาแน่ทุกคนคนดูนะ โอ้โห สายตึงอ่ะเมื่อกี้เนี้ย โอ้โห สายแบบตึงๆเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย จะเข็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โห โดนมาแบบเบาๆเลยทุกคน <laughs> อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวอีกะนะครับ 2.2 โดนมาแบบเบาๆเลยอ่ะ นี่ครับผม เอ๊ะ เราเก็บนะครับเราเก็บนะครับไม่ใช่ไม่เก็บนะครับเราเก็บหมดนะครับทุกสายพันธุ์ทุกไซส์ <laughs> โอเค ลุยต่อครับทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่เอาไม่ได้ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้โหเสียดายมากเลยนะ โอเคครับลุยต่อ โอ้มาแล้วทุกคนมาอีกแล้วนะโอ้ตัวนี้ไม่สู้นะครับ ไอ้สู้สู้สู้สิ ใหญ่ใหญ่แน่นอนตัวเนี้ย ใหญ่แน่นอนอีกะ 2.2 สีฟ้าอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะครับ โอ้ใช่ตัวที่หลุดไหมเนี่ยนี่ กระดองหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช่หมึกกระดองไหม ถ้าไม่ค่อยสู้เหมือนจะเป็นหมึกกระดองนะครับใช่เลย หมึกกระดองนะครับกระดองน้อยนะครับ นี่ว่าแล้วตอนแรกอ่ะหมึกกระดองแน่นอนแหละ นะ <coughs> ครับ ใช่จริงๆด้วยนะครับ ตอนที่หลุดตอนแรกครับนะครับ ปรากฏใช่น้องกระดองจริงนะกินเต็มๆเลย เนี่ยทุกคน กินเต็มเลยนะไม่หลุดหรอกเนี่ยเห็นไหม ถ้ากินแบบนี้ไม่หลุดหรอกครับเนี่ย จับเต็มๆอ่ะติดหนังมาแล้วอ่ะ โอ้โหโคตรหมาเลยครับคันของ อีกะนะครับ เลย ยูเลกานะทุกคนจับหมึกกระดองนะตอนแรกหลุดไปคือตัวนี้แหละผมว่านะ เนี่ยตัวนี้แหละตัวเนี้ยผมว่าตอนแรกอ่ะ แน่นอนเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวลุยต่อครับแม่เสียดาย หลุดตอนแรกนะตัวนี้หลุดตอนแรกนะแต่ตัวเล็กมันมาจับแทน โอเคครับ